ตำรวจจังหวัดเชียงรายขยายผลจับกุมผู้ค้ายาเสพติดจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเข้าไปตรวจค้นที่บ้านหลังหนึ่งในเชียงรายนะคะ ยึดของกลางเพิ่มเติมทั้งยาบ้า สี่หมื่นแปดพัน เม็ด แล้วก็มีไอซ์อีกเกือบ สี่ กิโลกรัมค่ะ ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายตรวจค้นบ้านเช่าหลังหนึ่ง อยู่ในหมู่บ้านป่ายางมน ตำบลเวียง อำเภอเมืองเชียงราย หลังได้รับการประสานจากตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งจับกุมผู้ต้องหาได้พร้อมยาบ้า สี่แสน เม็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม จากนั้นผู้ก่อเหตุคนนั้นก็ให้การรับสารภาพ บอกว่ารับยาบ้ามาจากจังหวัดเชียงราย แล้วก็ยังมียาเสพติดอีกชุดหนึ่ง ซุกซ่อนเอาไว้ที่บ้านเช่า นี่เป็นปฏิบัติการที่รับแจ้งข้อมูลมาก็มาขยายผลเพิ่มเติม จากการตรวจสอบบ้านเช่าที่ว่านี้ก็ไปเจอไอซ์น้ำหนักเกือบ สี่ กิโลกรัม ยาบ้าอีก สี่หมื่นแปดพัน เม็ด บรรจุในกระเป๋าซุกซ่อนเอาไว้บนฝ้าเพดานในห้องน้ำค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่สืบสวนทราบตัวผู้นำยาบ้าไปส่งให้กับผู้ต้องหาแล้วก็คือนายชนวิสิทธิ์วงน้อย ก่อนจะวางแผนเข้าจับกุมที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง บริเวณสวนสาธารณะหนองปึงตำบลรอบเวียง อำเภอเมืองเชียงราย นำตัวส่งพนักงานสอบสวนแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหา มียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย โดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ